ครับวันนี้มาดูกรงนะครับกรงเหล็กสำหรับหมาแมวได้หมดเลยนะครับ เป็นกรงมือสองนะครับแต่เก็บงานเรียบร้อยแล้วทาสีกันสนิมเรียบร้อยนะครับ เป็นทรงโมเดิร์นนะครับ มีหลังคาเป็นหลังคากระเบื้องนะครับ ตัวนี้จะทนความร้อนดีนะครับ หลังคากระเบื้องให้ดูตัวนี้นะครับนี่นะครับ สาเหตุที่ใช้กับหลังคากระเบื้องก็เพราะว่าเรื่องของความร้อนเนี่ยดีกว่าเมทัลชีตเมทัลชีตจะร้อนมากนะครับ ตัวนี้โอเคเลยนะครับ หน้ากว้างเมตร20หน้ากว้างยาวเข้าไปเมตร50นะครับ แล้วก็ต่อด้านหน้านี่ก็เมตร50นะครับ ด้านแนวนี้นะครับ ก็จะเป็นเมตร50คูณเมตร50นะครับ ครอบคลุมตัวกรงเลย กันละอองฝนกันอะไรได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ตัวกรงเนี่ยจะเป็น ถักละเอียดนะครับ ถัก เป็นช่อง8เซนคูณ8เซนนะครับ ตัวนี้สามารถเลี้ยงแมวได้สบายเลยนะครับ ตัวเหล็กนี่ก็ใช้เหล็ก3มิลนะครับ เหล็ก3มิลแล้วก็เปิดได้เปิดกว้างเลยนะครับ นี่คือการเปิดใช้งานก็จะเปิดแบบ เต็มประตูในกว้างเมตรหนึ่งเลยนะครับ ตัวแผ่นสแลชข้างในนะ3แผ่นนะครับ แผ่นหนึ่งประมาณ200 บาทนะครับ สามารถซื้อใหม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้เราจะให้ติดไปใช้อย่างนี้ก่อนเลยนะครับ ใช้ได้อีกนานครับ ตัวนี้เป็นแผ่นที่มาตรฐานเลยนะครับ ตามฟาร์มตามอะไรก็จะใช้แบบนี้เพราะว่า1การดูแลง่ายล้างทำความสะอาดได้ไม่อมโรคนะครับ แล้วก็ตัว เขาเองมีสามารถซื้อเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ แผ่นละ ประมาณ200 บาท ยาว1เมตรนะครับ หน้ากว้าง30เซน3แผ่นก็จะเป็น90เซนนะครับ โดยเฉลี่ยก็ประมาณ1เมตรคูณ1เมตรนะครับ ด้านภายในนะครับ แล้วก็ตัวประตูก็กว้าง1เมตรเลยนะครับ นี่ก็คือประตูแล้วก็ด้านข้างนะครับ ให้เห็นหลายๆมุมนะครับนี่นะครับ ถักละเอียดรอบด้านเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเลี้ยงแมวสบายเลย เลี้ยงหมาก็ได้นะครับ เลี้ยงหมาก็ดี เลี้ยงแมวก็ได้สีหวานๆ นะครับ ข้างบนนี่บุเป็นชั้นชีตหมดเลยนะครับ บนบุเป็นชั้นชีตให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวหลังคาก็เป็นกระเบื้องน่าใช้ครับ สนใจโทรศัพท์มาพูดคุยกันได้นะครับ ที่ 0859405151 นะครับตั้มนะครับ สวัสดีครับ